ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย กาลเวลาไม่คอยใคร อรรถกถา หัตถิปาลชาดก ตอนจบ หลังจากที่กุมารทั้งสี่ คือหัตถิปาละ อัสปาละ โคปาละ และอชปาละ ปฏิเสธการครองราชสมบัติเพราะต้องการออกบวช และบัดนี้หัตถิปาละกุมารผู้เป็นพี่ชายคนโต ก็ได้รั้งขบวนรอมหาชนมาร่วมเพิ่ม วันถัดไป ปุโรหิตนั่งคิดอยู่ในเรือนของตนว่า คนเรียกต้นไม้ว่าต้นไม้เพราะมีกิ่งก้านสาขา ต้นไม้ที่ไร้ซึ่งกิ่งก้านใบคือตอไม้ ไม่ต่างจากตัวเราเอง เมื่อลูกชายทั้งสี่ออกบวชไปซะแล้ว จะมีประโยชน์อะไรกับเราที่จะอยู่เพียงคนเดียวไร้ซึ่งลูกหลาน เราควรจะบวชเสียจะประเสริฐกว่า เมื่อคิดได้อย่างนี้ ปุโรหิตก็บอกกับภรรยาว่าตนจะออกบวช แล้วก็มอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่นาง แล้วปุโรหิตก็เรียกประชุมพราหมณ์ หนึ่งหมื่นหกพัน คนในพระนคร เพื่อบอกความประสงค์ของตน พวกพราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่า นรกไม่ได้ร้อนเฉพาะท่าน พวกเราทั้งหลายก็จะบวชเช่นกัน เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายเดินทางไปสมทบกับขบวนของกุมารทั้งสี่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคากันหมดแล้ว นางพรามณีภรรยาของปุโรหิตก็คิดว่า บุตรสี่คนของเราปฏิเสธเศวตฉัตรออกไปบวชกันหมด แม้สามีของเราก็ทิ้งตำแหน่งปุโรหิตพร้อมด้วยสมบัติอีกแปดสิบโกฏ เหลือแต่เราคนเดียว แล้วเราจะอยู่ไปเพื่ออะไร เราก็จะบวชเหมือนกัน นางพรามณีจึงเรียกประชุมเหล่าภรรยาของพราหมณ์ทั้งหลายที่ออกบวชไปพร้อมกับสามีของตน นางบอกความประสงค์ของตนว่าจะออกบวช แล้วนางก็ได้ยกอดีตนิทานมาเล่าให้กับบรรดานางพรามณีทั้งหลายฟังว่า มีหงส์นับหมื่นๆตัว บินจากที่อยู่ของตนไปกินข้าวสาลีที่ทุ่งในป่าหิมพานต์ และอาศัยอยู่ในถ้ำแถวนั้นตลอดฤดูฝน พอหมดฤดูฝนก็จะพากันออกจากถ้ำเพื่อบินกลับไปยังที่อยู่ของตน แต่ก็ไม่สามารถจะออกจากถ้ำได้ เพราะมีแมงมุมยักษ์มาขึงใยอันเหนียวแน่นเป็นข่ายปิดปากทางเอาไว้ สร้างความระส่ำระสายให้กับบรรดาหงส์เป็นอันมาก หลายตัวหมดอาลัยตายอยาก คิดว่าตนต้องเป็นอาหารของแมงมุมยักษ์เสียแล้ว แต่ก็มีหงส์น้อยวัยกำลังโตสองตัว ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิต ช่วยกันจิกทำลายใยแมงมุมจนขาด แล้วก็บินออกไปได้ หงส์ตัวอื่นๆเมื่อเห็นดังนั้น ก็พากันช่วยจิกเส้นใยที่เหลือให้ขาดกว้างกว่าเดิม แล้วก็พากันบินหนีออกไป เปรียบดังลูกชายทั้งสี่ของนาง ที่บัดนี้ได้ตัดข่ายคือกามทั้งหลายไปแล้ว นางพรามณีทั้งหลายเมื่อได้ฟังอุปมาดังนั้น ก็พากันกล่าวว่าพวกตนก็จะบวชเหมือนกัน แล้วเหล่านางพรามณีก็พากันละทิ้งเคหสถาน ออกไปสมทบกับมหาชนที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ขบวนยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนนับระยะได้ยาวถึงสองโยชน์ วันรุ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าเอสุการีตรัสถามราชบุรุษว่าปุโรหิตไปไหน ราชบุรุษกราบทูลว่า ท่านปุโรหิตและนางพรามณีละทิ้งสมบัติทั้งหมด พาบริวารของตนและเหล่าบริษัท ขบวนยาวประมาณสองโยชน์ ไปสมทบกับกุมารทั้งสี่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาพระพุทธเจ้าข้า พระราชามีรับสั่งให้พวกราชบุรุษไปขนเอาทรัพย์สินที่เรือนของปุโรหิตมา เพราะทรัพย์สมบัตินั้นไม่มีเจ้าของยอมตกเป็นของพระองค์ เมื่อพระนางปัญจาลีพระอัครมเหสีของท้าวเธอได้ทรงทราบว่าพวกราชบุรุษไปขนเอาทรัพย์สมบัติของปุโรหิตมา พระนางก็คิดว่าพระสวามีของเรานี้ช่างหลงไหลไปด้วยโมหจริต ให้ไปขนเอาทรัพย์สมบัติที่เป็นเหมือนคบเพลิง อันครอบครัวของปุโรหิตได้ละทิ้งแล้ว และเป็นเหมือนสิ่งสกปรกที่เขาบ้วนทิ้งแล้วเอามาเก็บไว้ เราจะทำให้ท้าวเธอทิ้งสมบัติเหล่านั้นซะด้วยอุปมาข้อเปรียบเทียบ ดังนี้แล้ว พระนางก็รับสั่งให้คนไปขนเอาเนื้อสุนัขและเนื้อโค มากองไว้ที่หน้าท้องพระลานหลวง แล้วสั่งให้ขึงตาข่ายล้อมไว้โดยรอบให้สูงกว่ากองเนื้อ พวกแร้งที่บินอยู่ในอากาศเมื่อเห็นกองเนื้อ ก็พากันบินโฉบลงมาจิกกินด้วยกรงเล็บอันแหลมคม เมื่อกินอิ่มแล้วก็ไม่สามารถจะบินขึ้นไปตรงๆได้ โดยหนักเนื้อในท้องที่เพิ่งกินลงไป ครั้นจะบินโฉบเฉียงขึ้นไปก็ติดตาข่ายที่เขาดักเอาไว้อีก แร้งตัวที่มีปัญญารู้ว่าตนบินขึ้นตรงๆไม่ได้ จึงสำรอกเนื้อในท้องออกมาทิ้งไว้ ทีนี้ก็สามารถบินตรงๆขึ้นไปหนีออกจากตาข่ายไปได้ ส่วนแร้งที่ไม่ได้สำรอกเนื้อออกมา ก็ติดอยู่ในวงตาข่ายนั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีแร้งตัวอื่นมองเห็นเนื้อที่แร้งตัวก่อนสำรอกทิ้งไว้ บินโฉบลงมากินเนื้อนั้น แล้วก็บินขึ้นต่อไปไม่ได้เพราะติดตาข่ายที่ล้อมไว้ พวกราชบุรุษจึงจับแร้งตัวหนึ่งไปถวายพระอัครมเหสี พระนางจึงนำแร้งตัวนั้นไปเข้าเฝ้าพระราชา และเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรพวกแร้งที่ติดอยู่ในข่าย แล้วกราบทูลว่า แร้งบางตัวกินเนื้อแล้วบินออกไม่ได้เพราะติดตาข่ายที่ล้อมไว้ จึงสำรอกเนื้อออกมา แล้วก็สามารถบินตรงๆหนีไปได้ แต่ก็มีแร้งบางตัวที่ไม่ยอมสำรอกออก หนำซ้ำบางตัวยังกินของที่ตัวอื่นสำรอกออกมาอีก แร้งตัวที่ไม่ยอมสำรอกเนื้อออกมา จึงต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของหม่อมฉัน ข้าแต่พระราชา ปุโรหิตได้คายกามทั้งหลายออกทิ้งแล้ว ส่วนพระองค์นั้นกลับรับเอากามนั้นมาไว้บริโภคอีก ผู้ซึ่งบริโภคสิ่งที่ผู้อื่นคายออกแล้ว ไม่พึงได้รับความสรรเสริญเลย พระราชาได้ทรงสดับคำของพระเทวีแล้วก็เกิดความสลดพระทัย รำพึงว่าควรที่เราจะสละราชสมบัติบวชเสียวันนี้ทีเดียว แล้วพระองค์ก็ตรัสชมเชยพระเทวีว่า ดูก่อนพระนางปัญจาลีผู้เจริญ เธอช่วยพยุงฉันให้ขึ้นจากกามด้วยการเตือนสติ ดุจคนที่ช่วยเหลือคนพิการให้ขึ้นจากเปลือกตม พระเจ้าเอสุการีราชทรงละทิ้งราชสมบัติในพระนครพาราณสี อันมีอาณาเขตถึงสิบสองโยชน์ ทรงประกาศว่า ผู้ใดมีความต้องการราชสมบัติ จงยกเศวตฉัตรให้ขึ้นครองราชย์เถิด แล้วทรงแวดล้อมด้วยหมู่อำมาตย์ราชบริพาร พาเหล่าบริษัทที่มีประมาณสามโยชน์ เสด็จไปรวมกลุ่มกับมหาชนที่รออยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา วันรุ่งขึ้น มหาชนที่เหลืออยู่ในพระนคร พากันไปยังพระราชนิเวศ กราบทูลให้พระอัครมเหสีเสวยราชสมบัติ แต่พระเทวีปฏิเสธว่า ก็พระราชาผู้กล้าหาญประเสริฐที่สุดกว่านรชน ยังทรงพอพระทัยในบรรพชาเพศ ละรัฐสีมาไปแล้ว กาลเวลาย่อมผ่านไป วัยย่อมล่วงไป แม้เราก็จะละกามทั้งหลาย ไม่แตะต้องสิ่งใดๆอีก เราจะออกบวช ในวันที่พระนางเสด็จออกนอกพระราชนิเวศ เพื่อจะไปสมทบกับขบวนมหาชนที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา เหล่านางสนมกำนัล และบุตรภรรยาของข้าราชบริพารที่ตามเสด็จพระราชาไปแล้ว ก็ขอตามเสด็จพระเทวีไปด้วย วันเดียวกันนั้น ทวยราษฎร์ก็เดือดร้อนโกลาหลกันว่า พระราชาและพระอัครมเหสี ทรงสละราชสมบัติออกทรงผนวดกันหมดแล้ว พวกเราจะทำอะไรในพระนครนี้ แล้วประชาชนทั้งหลายต่างก็ละทิ้งเคหสถาน จูงลูกหลานออกตามเสด็จพระเทวี พระนครแทบจะว่างเปล่าไร้ผู้คน เหลือไว้ก็แต่เพียงพวกนักเลงสุรา เมื่อขบวนของพระอัครมเหสีมาสมทบกับขบวนเดิมที่มีอยู่แล้ว ก็กลายเป็นกลุ่มมหาชนที่ยิ่งใหญ่ นับความยาวขบวนได้ประมาณ สามสิบ โยชน์ หัตถิปาลกุมารจึงเริ่มออกเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์พร้อมกับมหาชนเหล่านั้น ท้าวสักกะเทวราชที่ประทับอยู่ณภพดาวดึงส์ เมื่อทอดพระเนตรเห็นว่าหัตถิปาลกุมารได้ออกสู่มหาภิเนษกรมแล้ว พร้อมกับมหาชนจำนวนมากมายมหาศาล ควรที่บริษัททั้งหลายจะได้มีที่อยู่ พระองค์จึงทรงมีรับสั่งกับวิสุกรรมเทพบุตรว่าให้ไปสร้างอาสมยาว สามสิบหก โยชน์ กว้าง สิบห้า โยชน์ พร้อมจัดแจงเครื่องบรรพชิตบริขารไว้ให้เสร็จสรรพ วิสุกรรมเทพบุตรรับเทวบัญชา แล้วเหาะไปเนรมิตอาสมสถาน ไว้ที่ภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในป่าหิมพานต์ มีบรรณศาลาเดี่ยวหนึ่งหลัง และมีหลังใหญ่ๆอีกหลายหลังเรียงรายเป็นระเบียบสวยงาม พร้อมเครื่องบรรพชิตบริขารครบถ้วนอยู่ในนั้น ตั้งอาสนะท่อนไม้ไว้โดยรอบพื้นที่ ทำที่เดินจงกรมไว้ข้างๆบรรณศาลา ทำกระดานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ จัดให้มีสวนหย่อมที่ดารดาษไปด้วยดอกไม้หอมนานาพันธุ์ เนรมิตสระน้ำขนาดใหญ่ มีดอกบัวหลากสีชูช่อเป็นหย่อมๆ ริมสระมีไม้ผลหลายชนิดมีผลดก มีนกกาสัตว์เล็กสัตว์น้อยอาศัยหากินอยู่ในละแวกนั้นด้วย ทั้งหมดนี้สำเร็จได้ด้วยเทวานุภาพ เมื่อหัตถิปาลกุมารนำมหาชนมาถึง ก็ได้เข้าไปสู่บรรณศาลาเดี่ยว ได้พบกับอักษรที่วิสุกรรมเทพบุตรจารึกเอาไว้ ก็ทราบว่าทั้งหมดนี้ท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้จัดเตรียมไว้ให้ หัตถิปาลกุมารใช้เครื่องบริขารนั้นบวชตนเป็นฤาษี แล้วจัดสรรที่พักทั้งหลายแก่มหาชนที่ติดตามมา ก่อนที่จะบวชให้แก่ทุกคน ครั้งนั้นมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงทราบว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีได้สละราชสมบัติเข้าป่าออกบวชพร้อมข้าราชบริพาร จึงได้เสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองว่าเป็นความจริงหรือไม่ และเมื่อได้เข้าสู่พระนครที่ตกแต่งแล้วอย่างอลังการ ก็ได้เห็นพระราชนิเวศที่ประดับประดาไว้สวยงามดุจทิพย์วิมาน กองรัตนะอันมีค่ามากมายมหาศาล กองทิ้งไว้เกลื่อนกลาดดุจกองหินดินทรายที่ไร้ค่า พระองค์ทรงแปลกพระทัยเป็นอันมาก อยากจะรู้ว่าการบวชนี้ดีอย่างไร พระเจ้ากรุงพาราณสีจึงทิ้งโภคสมบัติทั้งหลายไปได้ แล้วพระองค์ก็ถามกับพวกนักเลงสุราที่อยู่แถวนั้นว่า พระเจ้ากรุงพาราณสีเดินทางไปทางไหน เมื่อได้ทราบ พระองค์พร้อมข้าราชบริพารก็มุ่งไปในทิศนั้น และเมื่อเดินทางไปถึงจุดสิ้นสุดเขตแดนมนุษย์ หัตถิปาลดาบสที่ทราบด้วยญาณก็มารับเสด็จพระราชาด้วยตนเอง เมื่อมาถึงก็แสดงตนนั่งแสดงธรรมอยู่บนอากาศ แล้วพาพระราชาพร้อมข้าราชบริพารเข้าสู่ป่าหิมพานต์ไปยังอาสมสถานที่วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตให้ แล้วก็บวชให้แก่พระราชาและผู้ติดตาม หลังจากวันนั้นก็มีพระราชาที่สงสัยแบบเดียวกันกับพระราชาองค์แรก ได้เข้ามาบวชอีกหกองค์พร้อมข้าราชบริพาร อาสมสถานที่มีปริมณฑลถึงสามสิบหกโยชน์นั้นก็ได้เต็มบริบูรณ์ หัตถิปาลดาบสแสดงธรรมแก่เหล่าพระดาบสเสมอๆ พระดาบสองค์ใดที่ยังคงยึดติดกับกามทั้งหลาย หัตถิปาลดาบสก็ได้สอนให้เจริญกสิณภาวนาบ้าง เจริญพรหมวิหารบ้าง หากแบ่งกลุ่มพระดาบสออกเป็นสามส่วน มีสองส่วนที่เมื่อหมดอายุขัยแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เพราะได้บรรลุแล้วซึ่งอภิญญาและสมาบัติ ส่วนพระดาบสที่ยังไม่ได้บรรลุฌานใดๆ บางรูปก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก บางรูปก็ได้กลับมาเกิดยังโลกมนุษย์ แต่ก็อยู่ในชนชั้นกษัตริย์ พราหมณ์ และคฤหบดี ไม่มีรูปไหนเลยที่จะได้ไปถือกำเนิดในสัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน ตถาคตก็ออกสู่มหาภิเนษกรมณ์แล้วเหมือนกัน บุคคลพึงขวนขวายในกรรมดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะเมื่อทำความดีช้า ใจย่อมยินดีในความชั่ว คนเราจึงควรกระทำความดีโดยเร็วพลันทีเดียว พระเจ้าเอสุการีในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชพุทธบิดา พระอัครมเหสี ได้มาเป็นพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา ปุโรหิตได้มาเป็นพระมหากัสสปะ นางพรามณีได้มาเป็นพระภัททกาปิลานีเถรี อาชาปาลกุมารได้มาเป็นพระอนุรุทธะ โคปาลกุมารได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ อัสสปาลกุมารได้มาเป็นพระสารีบุตร เหล่าบริษัทที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนหัตถิปาลกุมารได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า